มาดูกันว่าที่คลินิกหมอเลือกสียางยังไง วันนี้หมอมีติดเครื่องมือจัดฟันแบบเหล็กให้กับน้องพีพี น้องพีพีสวัสดีครับ ทุกคนไหนครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวจะมีติดสียางให้กับน้องพีพีนะครับ ที่คลินิกหมอมีอยู่ทั้งหมด หกสิบหก สีโอ้จะมีเลือกเป็นแบบพิเศษมากๆเลย เป็นที่แรกของโลกและที่แรกในไทยที่ใช้เป็นแบบนี้นะครับ Introducing Spin O Ring นะครับ เกมนี้จะสนุกมากๆกับคนไข้ที่ว่าจัดฟันแบบเหล็กอยู่ ในทุกเดือนที่เข้ามาเจอหมอ ก็จะได้หมุนล้อหมุนแบบนี้ แล้วมีเลือกสียางให้ด้วยนะครับ
อ่า
ถ้าได้สีไหนชะตาก็คือต้องเลือกสีนั้นกติกาคือถ้าสมมติว่าเล่นเกมนี้เราเนี่ย คือห้ามเปลี่ยนใจนะครับ ถ้าจิ้มไปสีไหนก็คือจะต้องใส่สีนั้นเท่านั้นนะครับ
อ่าพีที
น้องพีพีพร้อมหรือยังครับ
รับเงื่อนไขนี้นะ
ครับ
สีชมพูก็ต้องชมพูนะ
แต่ว่า
อ่าโอเค
มีสีไหนที่น้องพีพีเล็งไว้อยู่ไหมในครั้งแรกที่ติดเครื่องมือจัดฟัน
ก็จะเป็นโทนฟ้าฟ้าเขียว
โทนฟ้าฟ้ามีสีไหนที่ไม่ชอบไหมที่กลัวมากเลยว่าถ้าจะได้เนี่ย
ๆก็ ดำทำอะครับ
ดำดำพร้อมไหมพร้อมไหม ไม่พร้อม
<laughs> อ่าโอเคหมุนเลยหมุนได้เลยนะครับ อ่าได้เป็นสีไหนได้เป็นสีไหน ตกเป็นสีเบอร์สิบห้านะครับเป็นสีเอ้ยห้าสิบเอ็ดครับ สีนี้โอเคไหมเอ่ยพีทีสีสดสดแป๊ดแป๊ดเลย <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใส่นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ยิ้มโชว์ฟันเลย หมวกบ๊ายบายนะครับ